อืม
นี่ครับเขาอยู่ให้ถ่ายนะครับ
อืม
สองตัวนะครับ เมื่อกี้เดินอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวผมมองหาก่อน
งวดหนึ่งไปก่อนแล้ว
สองตัวนี่นิ่งเลยนะครับให้ถ่ายนะครับ
อยู่ในป่า มันไป
อยู่ข้างๆกัน
เอ่อน่าจะมีเศษมันนะครับที่เขากินอยู่
เออเศษมันนี่แหละเพิ่นหากินอยู่นี่
นี่
ต้องส่องไฟนะครับไม่งั้นไม่เห็น
เออโซ่หุ่นแน่
เขาถือว่าโชว์ตัวมากเลยครับเพราะว่า
นี่ น่ารัก
เขาไม่หนีครับ
ขอขอแดงได้ไหม
สีเลือดมาฮะกูอยากเอา
อันนี้กินมันอยู่นะครับ
ข้านี่ไหม
เอ่อเมื่อกี้เลี้ยวมาสามตัวตอนถ่ายที่แรกนะครับ
ลูกหนึ่งไปก่อนแล้วแหละ
ไหนเข้ามาช้างกี่ตัววะ
สิบตัวอยู่ฝั่งโน้นคนละชุดกัน
อยู่ไหน
เลี้ยวลงไปทางไอ ไอ ป่ามันหลังไอ้นู่นนี่นี่นี่เสียงอยู่นี่ตัวหนึ่ง
หลังบ้านผมหมดแล้ว เลี้ยวลงไปทางหลังบ้านผมหมดแล้ว
อ่าลงไปทางนั้นแหละ
บ้าปะ
เดินไปทางนั้นแหละสิบตัวเพราะส่องไฟปุ๊บเลี้ยวเข้าป่าอยู่นั่นหมดเลย ที่แรกอยู่ในอ่า ป่ามันผู้ใหญ่อึ่งพอส่องไฟปุ๊บเลี้ยวไปนู่นหมดเลยแล้วชุดนี้โผล่มาอีกต่างหากชุดหนึ่ง
ตัวนี้
เพราะว่าช้างที่มามันสี่สิบบวกอ่ะ
เติมแล้ว หมาเห่าโดนแล้ว
มาจากไหน
ออกมาจากคูกันช้างหลุดมาไงไม่รู้มาตอนเย็นเมื่อวานนี่
มันก็เดินมาละมั้งทำแปลกๆเนาะ
เออ
อืม
ที่แรกนึกว่าเขาเหมารถมาไง
รถอะไรรถบัส
นี่ครับเข้ามาในศาลาหมู่บ้านนะครับ สี่สิบบวกแน่นอนครับ เยอะมากครับ
โอ้โห
ทันถ่ายทันแต่ช่วงหางๆครับนิดนึง พอดีเขาตื่นไฟครับเขาเดินเข้าป่าวัดคืนครับ
ไปสองอยู่ฝั่งนู้นนะบอกยี่ร้อนอยู่สองนู้นนะฝั่งนู้นน่ะ
มีคนส่องไฟครับเขาเลยไม่กล้าออก ได้แค่นี้แหละครับคือเจ้าขวด แล้วก็ตามหลังตัวหนึ่งครับเขาจะเดินกวนประจำนะครับ